สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีโอกาสได้มาเที่ยวสวนของทักาแก่จีนที่รัฐปะหังมาตามหาสวนทุเรียนมุสังคิงและก็น้ำดำที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ในขณะนี้คนงานกำลังสาธิตการแกะทุเรียนโอชีหรือน้ำดำ สวยมากขังูะไยพังยูอีทอดล่าลจัง,งนันก็งั้ <c oughs> ส,สะสะนีน่ีเอมาโรเอชนี่คือทุเรียนหนำดำนะครับเ,เนื้อสวยมกกากราคาตอนนี้80เหรียญต่อ1นกิโลนะฮะก็ตกประมาณเจ็้อยกว่าบาทต่อ1นกิโลลูกนี้นผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า2กกกครวบผมะครั เดี๋ยวผมจะชิมรสชาติว่าเป็นยังไงขอบคุณมากครับนี่คือสวนทุเรียนที่มาเลเซียนะฮะรัฐป่าหังเจ้าของสวนเก่งมากนี่คือต้นทุเรียนหน้ำดำ ทุเรียนนันดํานะฮะลูกดกสวยมากนี่มสัไ่ัวปัตตาสยงได้ไมาเห็นกับตาของตัวเองรสชาติก็ได้ชิมแล้วอร่อยกว่ามูซังคิงอีกไม่ได้โม้นะฮะ ของจริงเจ้าของเจ้าของสวนก็เก um> <co ่งสามารถดูแลต้นขนาดนี้6ปีกว่าปกกนักบริกางรไงีสรรัเอยะเแน้สรัเอริสต์ซัมโมทูรสต์ซัมเปนีเีวัง่นี่างเ็นตัวก็ซั